ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องชาวมักนกเขาทุกคนและ มักการต่อนกเขาทุกคนครับ มื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกับบ่าวต้นคือเก่าอีกเนาะครับ มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 21 กรกฎาคม เอ้ย พฤศจิกายนสันดอก มื้อนี้ก็เอาเจ้ายมออกมาครับ ผลปรากฏว่าจัดเชลยอีกแล้วครับ เชลยเสียงใหญ่ คุณครับ นกป่าออกไปแล้วคุณครับ เป็นนกป่าเสียงใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับ มาเก้าครับ เป็นตัวไม้ว่านนี้นะครับ ว่านผมเอาเจ้าพญาออกมาครับ ผลปรากฏว่าเจ้าพญาเอานกบ่เป็นไหมครับ มื้อนี้ก็จัดเชลยแล้วครับ มื้อนี้เจ้าพญา เอ้ย เจ้ายมครับ จัด เชลยครับ แต้มที่ 4 ครับ มื้อนี้ก็มาอีกครับ มื้อนี้ จัดอีกแล้วครับ ตัวไม้ตัวเก่าของว่านนี่แหละครับ หวงต้นครับ นี่ครับ ผมก็บ่ได้ใส่ขี้ไห้ปานใดครับ เพิ่นค้อนเพิ่นเนี่ยก็ได้ มื้อนี้ก็จัดแล้วครับ เจ้ายมจัดแล้ว เจ้าริวครับ เจ้าริว พูนครับพี่น้อง เห็นบ่ พูน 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 ดิ้นอยู่พูนครับ พูน ขนแตกซะครับ โอ้ย อย่าไปเขาได้ปะ เอาครับ รอติดตามนะครับพี่น้องครับ ครับ พี่น้องครับ เจ้ายมจัดอีกแล้วครับ เจ้าริวหอยครับ นี่ครับ ตัวอย่างผลงานครับ นกเสียงใหญ่ครับ กลางขึ้นไปหาใหญ่ครับ นี่ครับ นกเสียงใหญ่ โอ้ ขนบัวพี่น้องเห็นบ่ครับ ขนบัวนี่ นกกังนี่ไทยขนมากนี่ครับพี่น้อง คางนี่แหละพี่น้องครับ คางละที่ผมไปแก้มาใหม่ ผมไปแก้ขอเกาะตัวนี้มาใหม่ครับ นี่ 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 เห็นบ่นี่ครับ นี่แหละไปแก้มาใหม่ มื้อนั้นมันเหยียบอยู่นี่แหละ มื้อนั้น มื้อก่อนนี่เนาะ นี่ครับ มันเหยียบนี่แหละ แล้วมันย่างออกมา พันเนี่ยตบพลาดได้ที่ดอกมื้อนั้นครับ โอ้ พี่น้องครับ เบิ่งลายมันครับ โอ้ งามอีหลีพี่น้อง นกตัวนี้ โอ้ย ทีจัดเลยครับ ยังไงครับพี่น้อง นกเก่านกเดิม ปากกระสันๆ อย่าดิ้นหลาย อย่าดิ้น หักเบิดหางก็ได้ หรือว่านี่ว่าสิได้แล้วครับ ว่านี่นกตัวนี้มันบินไปบินมาอยู่ ผมก็จอบเอาเป็นว่านี่เอาเจ้าพญาออกมา มื้อนี้ก็เลือกเป็นตัวไม้ครับ เสียงใหญ่ นี่ขัดมีหนุนอยู่สองสามความนี่แหละครับ โอ้ เชลยครับ เชลย พ่อน้อยครับ จัดแล้วเด้อครับ จัดแล้วมื้อนี้ แต้มที่ 4 ครับพ่อน้อย พ่อน้อยบ้านเหล่าหลวง <laughs> โอ้ ลายสนับปีกพี่น้องครับ มึงดู โอ้ย ผมสะออนมัก ตัวนี้แม่นนกเสียงใหญ่เป็นสีบ่ครับ นกเสียงใหญ่ครับ เจ้ายมครับ เจ้ายม เจ้ายมจัดแต้มมื้อนี้ แต้มที่ 4 ครับ ขอว่ามันบ่ปานนกกับพ่อ เอา มื้อนี้ก็ถือว่าประมาณแล้วครับ ว่าอย่าแพ็คคู่ครับเมื่อกี้นี่ มันบ่ ตัวแม่นบ่ลงให้ ลงแต่ตัวผู้ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อครับพี่น้องครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ